ในส่วนของวันหยุดนะคะสเลก็ยัง standby อยู่ที่ Mercedes-Benz นะคะ สาขา บี เค เค กาญจนานะคะ ใครที่สนใจอยากจะดูรถเบนซ์สักหนึ่งคันนะคะ วันนี้สเล standby อยู่โชว์รูมไปจนถึง ห้าโมงเย็นเลยนะคะ เข้ามาแล้วรบกวนฝากทักทายกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ว่าได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมชัดเจนดีเนาะโอเค ลูกค้าอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็สามารถซื้อรถกับโซเลได้แล้วนะคะ และที่สำคัญตอนนี้นะคะ Mercedes-Benz เป็น one price แล้วนะคะ ราคาเดียวกันทั่วประเทศนะคะอยู่ที่ลูกค้าถูกใจใคร อยากให้ใครบริการเลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวสเลพาชมคร่าวๆว่าตอนนี้บนโชว์รูมของเรามีรุ่นไหนที่โชว์อยู่แล้วพร้อมให้บริการให้ดูอยู่บ้าง หรือถ้ารุ่นอื่นที่ไม่อยู่ตรงนี้นะคะ สามารถสเลพาดูได้มีสต็อกให้ดูถึงแบบ ห้า ชั้นกันเลยทีเดียวเชียวไปเลยค่ะสำหรับตัวแรกนะคะ ตัว จี แอล ซี สี่สิบสาม Coupe นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแรงค่ะ เป็นตัวตัว Mercedes-Benz ตัว AMG แท้นะคะ ซึ่งราคา ห้า ล้านกว่าบาทเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครที่แบบชอบทรงสไตล์สปอร์ตนะคะขับแรงขับไวต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะ ไปอีกตัวหนึ่งเป็นรถครอบครัว เอส ยู วี ค่ะ ตัวนี้เป็น จี แอล อี นะคะ สีดำนะคะ จอดโชว์อยู่เลย จี แอล อี สีดำตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับรถครอบครัวนะคะ แล้วคือมันใหญ่มากๆ คือ จี แอล ตัวตัวเกรด จี แอล เนี่ยมันจะมี จี แอล เอ ตัวเริ่มเนาะ แล้วก็ตัว จี แอล ซี แล้วก็ตัว จี แอล อี จี แอล อี จะใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตแพนให้ดู จี แอล ซี สักสักหน่อยเนาะว่าอยู่ในเกรดกลางๆที่นั่งได้สบายเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีพิเศษด้วยนะคะ เป็นออกบอลบอลทองทองสำหรับสีนี้นะคะ จี แอล ซี คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี โฟร์ Dynamic AMG Dynamic นะคะ ตัวนี้ อ่า โฟร์ Matic ขอโทษทีค่ะ โฟร์ Matic AMG Dynamic ค่ะ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วเรียบร้อย มีหลายสีให้เลือกใช้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินนะคะ plug-in hybrid ค่ะ มีหลายสีให้เลือก แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งรุ่นพิเศษเลย เป็นดีลที่ดีที่สุดของเราในตอนนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เครื่องดีเซลนะคะ AMG Premium ค่ะคุณลูกค้าค่ะ รุ่นนี้นะคะ มีส่วนลดพิเศษถึง แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ตอนนี้นะ บอกเลยจากราคาอยู่ที่ สี่ล้านหกแสนสี่หมื่น บาท สูงสุดที่สุดในตอนนี้ที่เรามีให้คือ แปดแสนห้าหมื่น บาท คันนี้โซเลชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาชมค่ะว่าหล่อสักแค่ไหนสำหรับรอบคันมีพร้อมส่งมอบทั้งสีขาวแล้วก็สีดำหรือว่าสีอื่นเช็คกันก่อนได้นะคะ กระจังหน้านี่คือเป็น pattern star เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวไฟนะคะเป็น multibeam นะคะ แอล อี ดี แล้วนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ เป็นด้วยความที่เขาเป็นทรง coupe นะ มันก็จะเป็นความแบบสปอร์ต แล้วก็ตัวเนี้ยจะมีในส่วนของตัวหลังคา panoramic sunroof เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในเป็นเบาะแบบสีดำแดงนะคะ ขออนุญาตอวดข้างในสักนิดนึง นี่เลยนะคะ ที่ชอบตัวนี้เพราะว่าคือทุนเดิมเป็นคนชอบรถ Mercedes-Benz เบาะแดงอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นสีแบบดำแดงแบบนี้นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ cruise control นะคะ แล้วก็ตัวกลางเนี่ยเขาจะเป็นวัสดุแบบสีตัดเนี่ยเป็นลายไม้นะคะ แล้วก็ข้างในแบบตัดแดงคือหรูแบบสปอร์ตแบบทั้งสปอร์ตทั้งหรูในเวลาเดียวกันนะคะ ตัวจอยาวเลยแบบนี้นะคะ ตัวเบาะก็สามารถปรับระดับนะคะ จากด้าน คนผู้โดยสารข้างๆได้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเนาะแล้วก็ สามารถล็อก ตัวการนั่งของเราได้ถึงสาม step เลยสามแบบนะคะ แล้วแต่ว่าใครนั่งใครขับแฟนขับอีกคนนึงก็คือเลือกได้เลยนะตรงนี้ข้างหลังค่ะด้วยความที่เขาเป็นแบบทรงแบบคูเป้หน่อยใช่ไหมคะมันก็จะโค้งลงมาแบบนี้เนาะเดี๋ยวเลยพาดูข้างในนะ นี่ค่ะภายในเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูข้างหลังเอ้ยข้างบนว่ามันเป็นแบบหลังคาสลูปให้แล้วเรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญไฮไลท์เขาเป็นเครื่องดีเซล ซึ่งเหลือไม่กี่คันแล้วนะคะ ส่วนมากลูกค้าที่ดู Mercedes-Benz ก็จะชอบแบบเครื่องเบนซินเครื่องดีเซลใช่ไหมคะอันนี้คือตัวนี้เป็นดีเซลเลย หลายๆคนชอบเครื่องดีเซลตัวนี้ตอบโจทย์แล้วคือประหยัดน้ำมันมากๆ สี่ล้านหก มาดูสไตล์ดีไซน์ด้านหลังเขานะคะ เขียนบอกอยู่แล้วนะคะ ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี นะคะ AMG Premium ฝาท้ายเปิดยังไงกดตรงนี้ค่ะปุ๊บเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เก็บของได้เยอะมากๆ เพราะว่าเขายาวไปถึงข้างหลังเลยคุณลูกค้าค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลก็สามารถเก็บของด้านล่างได้อีกนะคะ เพราะมีพื้นที่เยอะอีกข้างล่าง เก็บรองเท้าได้อีก เวลาปิดกดตรงนี้ครับผม เป็นระบบไฟฟ้าให้แล้วทั้งหมดนี่คือตัว ซี แอล เอส นะคะ ทรงสปอร์ตคูปๆหน่อยอีกหนึ่งคันค่ะ สีเทานมๆแบบนี้นะคะ เป็นสีใหม่ล่าสุดสีนี้จะเพิ่มเงินอยู่ที่อีก หนึ่งแสน บาทจากราคาค่าตัวนะคะ ตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ซี แอล อี สามร้อย โฟร์เมติก Coupe AMG Dynamic ค่ะ ตัวนี้ก็คือชัดเจนเลยคือเป็นคูเป้แน่นอน เป็นคูปหรือว่าคูเป้แน่นอน ซึ่งมีแค่สองประตูเท่านั้นนะคะ อ่ะเป็นประตู keyless ให้นะคะ เปิดออกมาแบบนี้ดูภายในค่ะ นี่หน้าจอมีสองตำแหน่งนะคะ ทางด้านฝั่งคนขับนะคะ ดู เรือนไมล์ต่างๆ แล้วก็ตรงกลางค่ะ เป็นจอใหญ่เลยน่าจะ สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วนะคะ แล้วก็ข้างในเป็นวัสดุ piano black นะคะ แล้วที่สำคัญอย่างที่บอกเนาะมันเป็นแบบ coupe ใช่ไหมคะ ด้านหลังเนี่ยเขาสามารถนั่งได้นะ แต่ว่าลำบากนิดนึงตรงที่ว่าอาจจะต้องด้วยความที่เขาเป็นทรงสปอร์ตนะคะ ดึงแล้วก็ปรับขึ้นมาเนี่ยถึงจะเข้าไปนั่งได้นะคะ ในส่วนตรงนี้อ่า สำหรับคนที่แบบนั่งกันสองคนกับแฟนหรือว่าขับคนเดียวสไตล์สปอร์ตสปอร์ตเนี่ยคือแบบนี้ตอบโจทย์เลยเนาะ ทรงคู่สีเทาใหม่ล่าสุดประตูกว้างและยาวมากๆ สามล้านเก้า สามล้านเก้าแสนห้าหมื่นแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นค่ะ ลืมเดินไปตรงนู้นนะคะตัวนี้เป็นตัว C Class ค่ะราคาอยู่ที่ สองล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทสำหรับรุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า ซี สอง สอง ศูนย์ ดี AMG Line นะคะสำหรับตัวนี้กระจังหน้าก็เป็น pattern Star Pattern เรียบร้อยแล้วนะคะ M ซี สอง ศูนย์ ดี AMG Line ก็เป็นเครื่องดีเซลอีกหนึ่งรุ่นนะคะราคาชุดแต่งตัวนี้เป็นชุดแต่ง AMG ทั้งคันนะคะ สองล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทนะคะมีส่วนลดด้วยนะคันนี้นะส่วนลดอยู่ที่แสนเก้า เลยให้ดูภายในประตูก็เป็น keyless ค่ะเป็น keyless go เรียบร้อยแล้ว ภายในเป็นเบาะสีดำนะคะตัวจอคล้ายกับตัวรุ่นเมื่อกี้นี้เลยนะคะมีทั้งสองตำแหน่งให้แบบนี้ ข้างในก็เป็น piano black เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ปกติเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ฟังก์ชันค่อนข้างก็ถือว่าแน่นแล้วในราคาที่แบบอยากซื้อรถที่ Mercedes-Benz ที่ราคาไม่เกินสามล้านก็คือแนะนำรุ่นนี้และได้เป็นเครื่องดีเซลด้วยเนาะ ด้านหลังนิดนึงค่ะ นี่เลย ราคาไม่เกินสามล้านในงบนี้นะคะ เซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะคะทางด้านหน้าหกแล้วก็ด้านหลังอีกหกอ่ะระบบเป็นไฟฟ้าด้านหลังก็เป็นไฟฟ้านะคะทั้งหมดกดตรงนี้เปิดขึ้นได้เลยนะคะเก็บของได้เยอะพอสมควรค่ะปรับเบาะแล้วก็สามารถวางของเรียบในขณะราบยาวได้ด้วยนะคะชุดแต่งอย่างที่เห็นค่ะว่าเป็นแบบ AMG ทั้งคันแล้ว ปิดด้านนี้เลย เป็นยังไงบ้างคะสองล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทนะคะ Ambient Light ของเรานะคะทุกคันมีทั้งหมดหกสิบสี่เฉดสีนะคะสามารถเลือกปรับตั้งค่าได้ detail ต่างๆนะคะแล้วก็เลือกการใช้งานแล้วแต่ลูกค้าเลยจะเป็น เอส ยู วี หรือว่าเป็นซีดานหรือว่าจะเป็นทรงคูเป้นะคะแจ้งได้หมดวันนี้เซเลอยู่กันที่ Mercedes-Benz บี เค เค สาขากาญจนานะคะสนใจรุ่นไหนทักมาสอบถามได้บริการส่งมอบถึงบ้านได้ทั่วประเทศตอนนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ